สวัสดีค่ะเซลฝ้ายนะคะ วันนี้เราจะมา role play 6 จุดของเจ้ารุ่น X-pander กันนะคะ มาดูลักษณะด้านหน้าของเราเป็นการออกแบบ Geometric นะคะ ข้อดีก็คือเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถ และการออกแบบด้านหน้าของเราเป็นการออกแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ ข้อดีมีกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็มีระยะ ต่ำสุดสูงสุดของตัวนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ 225 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็มีโช้คอัพเสริมขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการยุบตัวทำข้อดีก็คือรถจะไม่โคลงเคลงนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ปลอดภัยให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ และเรามาดู ภายในรถของเรากันเลย ภายในก็จะเป็นเบาะสี two-tone นะคะ ทั้งคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสี two-tone เหมือนกันนะคะ ภายในจะเป็นเบาะ7ที่นั่งนะคะ สามารถพับได้ 60 40 นะคะ แถวที่ 3 สุดท้ายของเราพับได้ 50 50 กันเลยทีเดียวนะคะ และเราก็มาดู แล้วตัวนี้ของเราก็จะมี วัสดุซับเสียงรอบคันนะคะเนี่ยวัสดุซับเสียงรอบคันเลยก็จะเป็นรถที่มีเสียงที่เงียบสุดในกลุ่มรถ SUV ของเรานะคะ และด้านท้ายของเราด้านหลังของเรานะคะ การออกแบบฝากระโปรงก็จะเพิ่มความหรูหรามากขึ้น ก็คือฝากระโปรงของเราก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็กันชนท้ายของเราก็จะเป็นสีดำนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาดู ทางด้านผู้โดยสารทางด้านขับขี่ของเรานะคะ ก็คือพวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมการรับสายวางสายโทรศัพท์ แล้วก็ มีปุ่มล็อกความเร็วไว้บนพวงมาลัยนะคะ ข้อดีรวบรวมระบบต่างๆ ไว้บนพวงมาลัยนะคะ ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับก็คือเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นนะคะ และเรามาดูทางด้านเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ไมเวท1,500นะคะ1,500 ซีซี105 แรงม้านะคะ ข้อดีก็คือมีรอบบิด มีแรงบิดในมีรอบบิดต่ำนะคะ ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับก็คือประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มสมรรถนะ ในการขับขี่ได้ดีขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาจบการ role play 6 จุดกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ